ตรงนั้นคำเฉยๆหมดความหมายคงไม่มีอะไร ต้องบอก
ขอบคุณค่ะรับสมัครช่างต่อเรือ จมูกจะกลับมาเหมือนเดิมไหมวันนี้
เออ
จมูกยังก็เหมือนเดิมนะ
ไม่เวลาร้องเพลงต้องตั้งสติอย่าไปทำจมูกบาน
ไม่นะ
ไม่เมื่อกี้เห็นอยู่ทำร้องไปทำเงี้ยเยอะ
ไม่มี แม่ก็แหละทำจมูกบาน
นี่ดีกว่าเอาเพลงที่
ดึงดันเหรอ
ใช่ใช่
ได้ได้ได้
เขาบอกให้คายเจี๊ยบคนเดิมของกูคืนเนาะ
อะไรนะ
คายเจี๊ยบของกูคายเจี๊ยบคนเดิมของกูคืนเนาะ
คายเจียวคายเจียวคนเดิมกลับขึ้นมา
มีนี่ด้วย FC น่ารัก
ใช่ใช่สิน่ารัก
FC ไม่ได้เรียกว่ามาให้กำลังใจนะมาล้อ <laughs> มาแซว
โบยจมูกอ๋อโบยจมูก เรียบร้อยเกิน
FC ถามทำงานอีกทีวันไหนครับ
แม็กหรือกินคะ
กรีน
กินเหรอวันที่6ค่ะวันที่6เอ้ยไม่ใช่วันที่3พรุ่งนี้ค่ะ
อีเวนต์เหรอหรือว่าอะไร
ใช่พรุ่งนี้มีไปงานเปิดตัวที่ไอคอนค่ะ
ที่ไหนอ่ะ FC ไปด้วยได้ไหม
ได้
จริงๆนี่พรุ่งนี้
จริงเหรอ
เพื่อนๆผมตามไปถือป้ายจริงนะเนี่ย
เนี่ยไอคอนค่ะไอคอนค่ะ
เอาดีๆ ไอคอนสยามค่ะพรุ่งนี้ มีงานเปิดตัวละครซีรีส์ของพี่เต
พี่น้ำตาลไปปะเนี่ย
เออ
พี่น้ำตาลไปผมไปด้วย
พี่เตชินเป็นผู้จัดชื่อเรื่องว่าขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกเป็นซีรีส์วายแต่ว่าเราเป็นแบบว่าเหมือนกี้รู้จักพี่เต้ไงกี้ก็เลยไปให้กำลังใจเขาค่ะ
อ่า อืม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  อ่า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  ครับอืมอืมอืม
ตอนกี่โมงนะ6 โมงเย็นไอคอนชั้นบนเนาะน่าจะเป็นฮอลล์
ฉันหนังเลย
อืม
ชั้นโรงหนังค่ะชั้นโรงหนังโอเค ใครมาได้ก็มานะคะเผื่ออยากเจออีก
ถือป้ายมาถือป้ายว่า
ถือป้ายมา แต่ตอนนี้ร้องเพลงดึงดันก่อน นานแล้ว และก็รักเธอมาจนล้นใจ
ของ
ไปแล้ว
ผ้าเช็ดโต๊ะผ้าเช็ดโต๊ะ
เห็นอยู่นานแล้ว อุ้ยน่ารักดีอะ
รักก็รักแต่เพียงเขา
ใจเอา
อืม
เพราะรักฉันนั้นไม่ใช่รักเราเธอรักเขา อันนี้มีผู้ชายนะผู้ชายร้อง ฉันเสียน้ำตาร้องไม่ได้ใช่ไหม
ร้องไม่ได้
เอา
ร้องไม่ออกวันนี้ลืมเสียงไว้ตรงบ้านนู้น
เอาเหรอ แต่รู้จักเพลงนี้
ครับ
ร้องได้
โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลาบจำ
จะ
ฉันรักเธออยู่
รักเธอ ที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ยังจะรักเขาหมดหัวใจปล่อยเขาทำร้ายย้ำๆซ้ำๆเติมอยู่
โอ้ใจเอ๋ยทำไมรักเธอฉันง่ายได้
เกินไปไหมเธอ
โอ้ใจ
ใจเอ
เอ๋ ย
ม้วนสิม้วนเขาบอกม้วนออกมา
ไม่จำไม่จำ
เป็นพี่ตั๊กนะคะ
นี่มาฟังเพลงพ่อกัน
เพราะเธอรักก็เพียงแค่แต่เขา เราก็ต้องทำความเข้าใจเอา เพราะรักฉันนั้นไม่ใช่รักเราเธอรักเขา ฉันเสียน้ำตาให้เธอมากแค่ไหนทำได้เพียงแค่ทำใจความรักฉันหลุดลอยไปสุดสายตา โอ้ใจเอ่ยทำไมหัวใจไม่หลาบจำดึงดันจะรักเธออยู่ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ยังจะรักเขาหมดหัวใจปล่อยเขาทำร้ายย้ำๆซ้ำๆเติมอยู่โอ้ใจเอ่ยทำไมรักใครฉันง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอโอ้ใจเอ่ย โอ้ใจเอ่ยทำไมเธอไม่จำ ก็รักเธอ ฉันยังไงก็รักเธอ ยังไงก็รักเธอก็รัก
ร้องอยู่คนเดียวเลย โอ้ย
จมูกบานจมูกแล้ว
ทะเลสีดำร้องไปแล้วค่ะ
แล้ววันมาไลฟ์ขายอาหารสนุกสนุกเลย
ได้
เดี๋ยวพาแบบไปไลฟ์ในน้ำไหมจริงพูดจริงนะไปไลฟ์ขายในน้ำไหม พูดจริงนะ
ฉันต้องไปไลฟ์ขายในน้ำจริงๆเหรอ
จริงๆจริงๆ FC รอดูเลยนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้
เมื่อกี้พี่แพทริกแบบกดมา
FC ไปตามกิฟ
โอ้ใจ ทำไม ใจไม่หลับจำดึงดังยังรักเธออยู่
รักเธออยู่
ทั้งที่รู้ว่าเขา
ไม่ใช่
จะยังก็รักเขาหมดหัวใจด้วยความได้ย้ำย้ำซ้ำๆเติมอยู่โอ้ใจเธอเอ๋ยทำไมรัก
ใจฉันง่ายได้
ใจง่ายเกินไปไหมเธอโอ้ใจเอ๋ย
โอ้ใจ
ใจเอ๋
เอ๋ย
ยทำไมเจ็บไม่จำใจเอ๋ย ทำ ไม่เจ็บไม่จำ
รักเอ่ยของใครอ่ะ
รักเอ๋ยเพลงประกอบละครที่กินเล่นเรื่องพนมนาคา
อืม
ร้องไม่เป็น
ร้องเองด้วยไหม
ไม่ พี่เบิร์ดร้องค่ะ
เธอร้อง เธอต้องเจอสิให้แน็กฟัง
เธอต้องเจอเพลงของกินเหรอแต่ไม่มีคาราโอเกะนะ เดี๋ยวกินเปิดเพลงที่เพลงล่าสุดที่กินเพิ่งไปทำมาไม่รู้แน็กเคยฟังยัง
ได้ครับ
ส่งมาให้แล้วแหละ เป็นเพลง ที่กินเพิ่งไปร้องประกอบซีรีส์เรื่องเขมจิรา แน็กรู้จัก ซีรีส์วาย เธอต้องเจออย่างที่ฉันเจอสักครั้ง เธอต้องโดนอีกค่ะ เกาเองทุกคน กูเฉีย
เดี๋ยวผมร้องไห้ก่อน
เชี่ย
รู้ไหม
ไม่รู้ความหวัง ความฝันแตกสลายไป
ไป หมดเรี่ยวแร
หมดเรี่ยวแรง
งจะหา
จะหายใจอีกวัน
ใจ อีกวัน ฝากฝังชี
ฝากฝังชีวิต
วิต
ฝากหัวใจไว้
หัวใจไว้ สุดท้ายเธอเหยียบย่ำมา
สุดท้ายเธอเหยียบย่ำ มัน
เธอไม่มีวันจะรู้
หัวใจ
เข้าใจ
ทรมา
ว่าทรมาน
น
อย่าฝืนเลย
ฉันไร
หากลมพัด ไม่ปลิวปลิดใบไม้ไว้
FC แซวเยอะผมจะจำชื่อทุกคนที่แซวไว้นะครับผมผมจะเอาไปแก้แค้น